อังคณาคนไทยหรือกัมพูชา เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ จริงๆนะสวอังคณาเนี่ยเขาเป็นคนไทยแหละครับ แต่ว่าทำพฤติกรรมแบบนี้การแสดงออกแบบนี้เลยมาตั้งข้อสงสัยกันนะคนไทยผมว่าทั้งประเทศอะสงสัยว่าสวอังคณานี่เขาเป็นคนไทยหรือคนเขมรกันแน่เป็นคนกัมพูชาหรือเปล่า เวลาคนไทยโดนโจมตี เสียหายทหารเสียขาประชาชนโดน บึ้มใส่ทั้งเซเว่นทั้งบ้านคนทั้งโรงพยาบาลเขาไม่ออกมาปกป้องเขาเป็น นักปกป้องสิทธิมนุษยชนและเขาเป็นคนไทย แต่ทำไมเขาไม่ปกป้องคนไทยเวลาที่คนไทยโดนแบบนั้นแต่ตอนนี้ กันจอมพลังครับ เอารถ ไปเปิดเครื่องเสียงผี แฮร์รี่พอตเตอร์เสียง F16 เสียงต่างๆนานาเพื่อข่มขวัญ ชาวกัมพูชาครับที่มาตั้งรกรากในดินแดนประเทศไทย เท้าความนิดนึงแล้วกันดินแดนตรงนั้นเนี่ยเป็นติดชายแดนใช่ไหมแล้วตอนนั้นเนี่ยมี เขมรแดงที่เขารบกันและคนเขมรเนี่ยก็อพยพเข้ามาไทยก็ใจดีให้อยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยเหลือสุดท้ายอยู่นานอยู่จนเฮ้ยอันนั้นพื้นที่กู เอ้ยพื้นที่กูไม่ใช่มึงนะครับ ดินแดนไทยครับแต่เขมรเข้ามาตั้งรกรากแล้วพอไทยจะเอาคืนเพราะมีกรณีพิพาทกัน มัน ไม่ยอมไป ไม่ว่าจะเหตุผลใดไม่ยอมไปแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนชาวไทยครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของคนไทยแล้วก็จะมายึดไป ซ้ำหนังสือศาลโลกนู่นนั่นนี่อะไรใดๆต่างๆนานาก็ยังดื้อไหนยังจะเอา ประชาชนฝั่งเขมรผู้หญิงเด็กพระ มาสร้างความเดือดร้อนไหนจะยิง ปืนตุ้ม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 เข้ามาทั้งโรงพยาบาลทั้งวัดทั้งเซเว่นเกิดความเสียหายเสียชีวิตบาดเจ็บเยอะแยะมากมายสวอังคณาไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยผมเลยสงสัยว่าสรุปเขาเป็นคนไทยไหม ใช่ไหมครับ อันนี้มองสองมุมแล้วนะอีกมุมหนึ่งคือเขาโอ้โหเขาบอกว่าถ้าเกิดไปทำเสียงแบบนั้นเนี่ยมันจะมีผลต่อจิตใจ มีผลต่อสิทธิมนุษยชนทำให้นอนไม่หลับทำให้เกิดความเครียดทำให้เอาแล้วคนไทยไม่เครียดเหรอ เวลาที่มาโดนยิงปืนใส่มาตั้ง อะไรนะบังเกอร์ไปขุดอะไรคูเลตต่างๆนานาที่จะมาใกล้ประเทศไทย อันนั้นไม่เห็นออกมาพูดอะไรเลยอ่ะ อันนี้เขามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเกี่ยวกับเขมรหรือเปล่า เขาเป็นญาติคุณเซนเหรอครับหรือว่าไง ใครรู้ข้อมูลบ้าง เขาให้เหตุผลครับอันนี้พอเข้าใจว่าโอ้การไปทำอย่างนั้นภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลกเนี่ยจะเสียไปมันก็ใช่อยู่แต่ดูไหมอะ มุมมองผมนะดูไหมว่าไทยเนี่ยใช้วิธีอลุ่มอล่วยมาขนาดไหนแล้ว แล้วเขาก็ไม่ทำอะไร เขาไม่ย้ายออกไปเขาไม่ฟัง เขาไม่ทำใดๆทั้งสิ้นอ๋อทำครับ ทำความเดือดร้อนให้ทั้งทหารทั้งประชาชนไทยยึดดินแดนไทย ประเทศเราเนาะไม่ปกป้องประเทศตัวเองหรอ ถามว่าถ้าเกิดออกมาพูดตั้งแต่ตอนไทยโดนนะเนาะว่าเฮ้ยเขมรเขามาทำงี้ไม่ถูกต้องมาโจมตีนู่นนั่นนี่แล้วพอถึงเวลาไทยทำแบบนี้บ้างแล้วออกมาพูดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะส่งผลนะทำให้ภาพลักษณ์ของไทยดูแย่ลงมันอาจจะเป็นเคสที่เบาลงกว่านี้ถามว่าคนไทยจะชอบไหมคงไม่ชอบหรอกครับ แต่นี่คือตอนไทยโดนไม่พูดอะไรเลย แต่พอเราไปทำคืนเขมรบ้างโดยที่ ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรแล้วเราก็เปิดเสียงเพลงเสียงตรงนั้นน่ะในประเทศไทยในดินแดนไทยด้วยแต่กลับมาเดือดร้อน รับภาษีหลายๆแสนจากไทย อยู่ประเทศไทยเติบโตประเทศไทย แต่ไม่ปกป้องคนไทย มันใช้ได้เหรอครับตอนนี้นี่คือเพจต่างๆนี่เรียกร้องให้ถอดถอนสวอังคณาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่ากฎเกณฑ์เขาจะเป็นยังไงอะเนาะแต่มันไม่น่า คือไปเข้าข้าง คนอื่นทำไมแล้วคนอื่นไม่ได้ผิดถามว่าถ้าเป็นหลักความจริงถ้าเกิดว่าเราผิดเนาะแล้วออกมาแบบเตือนสติว่าไม่ควรทำอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันผิดแบบนี้แต่นี่ไทยไม่มีอะไรผิดเลยนะ ทหารขาขาดไปกี่คนครับ ประชาชนไทยผู้หญิงเด็กโดนระเบิด เสียหายไปกี่คนครอบครัวต้องเกิดความเสียหายเกิดความ ทุกข์ใจแค่ไหนไหนปกป้องเขายัง รักษาสิทธิมนุษยชนของคนไทยหรือยัง ยังเลยนะอังคณานี่อังคณาหรือมาลี ยังไงอะ งงมากเลย ทุกคนคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงผมงงกับ ป้ามาลีคนนี้มากไม่ใช่มาลีป้าอังคณา เขาเป็นญาติกับมาลีหรือเปล่า หรือว่ามาลีส่งให้เดือนละเยอะเหรอ ภาษีไทยไม่พออย่างนี้เหรอ ขอแรงนิดนึงนะป้านะ ทำทำไมอะครับไม่ต้องไปลงลึกรายละเอียดอย่างอื่นเลย เข้าใจครับว่าภาพลักษณ์ไทยที่โอ้โหดีมาตลอด มันจะไม่ดีตรงนี้นิดนึง แต่ไม่ตอบโต้เลยไม่ทำกลยุทธ์อะไรใดๆเลยมันไม่ออกไปเลยนะ จะเอาดินแดนไทยให้ได้มันได้เหรอ รอเวทีโลกตัดสินเมื่อไหร่กี่โมง ต้องเดือดร้อนมาอย่างนี้เหรอทหารไทยก็พร้อมครับได้เปรียบทุกอย่างเมื่อไหร่ใส่แน่นอน จริงๆอะประชาชนไทยอยากให้ใส่ไปตั้งนานแล้วด้วยซ้ำ ไปรออะไรก็ไม่รู้เนาะ อันนี้เข้าใจทหารว่ารอไปถ้าเกิดว่าไปโจมตีเลยมันจะส่งผลต่อเวทีโลกเยอะอันนี้เข้าใจได้ แต่ว่า ป้าอังคณาเข้าใจไม่ได้เลยครับ เวลาออกมาชี้แจงก็ชี้แจงว่าเดี๋ยวภาพลักษณ์จะเสีย มาปกป้องเดี๋ยวเด็กผู้หญิงคนแก่ตรงนั้นน่ะได้ขึ้นเสียงแล้วจะนอนไม่หลับจะเกิดความทุกข์ใจแล้วคนไทยที่โดนล่ะ ที่มันยิงปืนแบบตอนที่เขาบอกห้ามใช้อาวุธห้ามอะไรมีกฎตุ๊ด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 ต่างๆนานาแล้วแต่มียิงขู่มีเอาโดรนเข้ามาไม่เห็นออกมาปกป้องคนไทยเลยป้าเอ้ย ยังไงอะ ไปตรวจเช็คสิว่าได้อะไรจากเขมรบ้างหรือเปล่า ใช่ไหมลองปกป้องคนไทยก่อนนะครับ นักวิชาการต่างๆทุกคนต่างๆที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะว่าเข้าข้างเขมรนะ ไปชี้แจงได้ว่ามันจะส่งผลตรงนี้นะ แต่ป้าเขาชี้แจงเหมือน อะไรก็ไม่รู้ นักวิชาการหลายคนพูดประเด็นเดียวกับ ป้าอังคณาแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่คนไทยโดนเขาก็พูดเหมือนกันอันนี้ก็ยังพอฟังได้ แต่ป้าฟังไม่ได้เลยนะ ภาษีกินเยอะนะนั่งทำงานอยู่ห้องแอร์แล้วทหารเขาอยู่ตรงนั้นลำบากประชาชนลำบาก พูดไม่คิดเลย งงมาก อ่ะคนไทยทุกคน คิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง มากระหน่ำไม่เต็มที่แต่เอาอย่างสุภาพแล้วกันนะครับจัดไป